ชม นี่คือรายการล่าท้าผี อันนี้เป็นเครื่องล่าผีครับ เป็นเครื่องตัวใหม่
ถ้าจะเจอผีเป็นยังไงครับ
ถ้าเจอผีมันจะดังงี้ครับ แต่ถ้าไม่เจอมันก็จะไม่ขึ้นอะไร ณ บ้านแห่งนี้ครับ มีประวัติอันยาวนาน
เรียกว่าบ้าน
นี่เรียกว่าบ้าน
บันไดเตี้ย
บันไดเตี้ยครับ
บันไดเตี้ยบ้านเตี่ยอย่างเงี้ย
ครับ เราก็เริ่มจากชั้นแรกกันเลยครับ
เราจะมาดูชั้นแรกนะฮะ
วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมมากับพี่ป๋อง
ป๋องสกิตติ่งครับ
สกิติ่ง เชิญพี่ป๋องนำครับ
กลิ่นอายมันแรงมากเลยนะฮะ
กลิ่นไอของศพเหรอครับ
กลิ่นไอของกบนะครับ
เชิญพี่ป๋องตรวจสอบใต้โต๊ะครับนะครับ ตรงนี้นะครับ มีประวัติเล่าว่าเคยมีกบ
โอ้โหมีประวัติด้วย
รถคันนี้นะครับกุญแจรถคันนี้นะครับ
ครับกุญแจรถเป็นไงฮะ
น่าจะเป็นรถของกบนะครับ เอ้ยศพนะครับไม่ใช่กบ
เราเริ่มจับสัญญาณได้นะครับ เมื่อเอาเข้าใกล้กุญแจเริ่มสัญญาณเริ่มดังขึ้นครับ ดังขึ้นครับ ลองผมเอามาเอาห่าง
ยาดังบ้านป้าอย่างเงี้ย
เริ่มห่างครับ
แก้วนี้แสดงว่ากบนี้ยังไอ้ศพนี้ยังไม่นานนะ
ยังไม่นานครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนำเครื่องในส่วนของ
ลักษณะของแก้วน้ำแข็งนะครับ
GT 400 นะฮะวัดในส่วนของ พอยิ่งใกล้ครับ ยิ่งใกล้ครับ โอ้ยค้างเลยฮะค้างเลย
น่าจะเป็นศพที่ตายนานแล้วครับผมว่า
โอ้ย นะครับ พอเราออกนะฮะมันก็จะเริ่มออกนะ
ลักษณะ น่าจะเป็นศพที่ตายนานแล้วนะครับ
ครับ อันนี้
บ้านอาม่าเงี้ย
เพราะกลิ่
เป็น
น
ในส่วนของ คือเขาเรียกว่าเป็นซากกบเอ้ยซากศพ
เรา ล องดู ทางห้องครัวไหมครับ
ครับ เราเชิญพี่ป๋องนำฮะนำครับช่วงนี้ อันนี้บริเวณนี้พี่ป๋องครับเล่าในส่วนประวัติการความเป็นมานิดนึง
ผมว่ามันแรงมากเลยนะครับ
กลิ่นศพไปแล้วฮะ
กินกระเทียม
เดินแล้ว
ค่อนข้างจะแรงนะครับ
เพราะว่าอะไรฮะ
นี่นะเราลองพิสูจน์รองเท้าเนี่ย
อันนี้เราเจอในส่วนเอ้ยโอ้โหเครื่องผมจับสัญญาณได้ตีร้องนะ
โอ้
ร้องโอ้โหยิ่ง
คุณแชมป์ลองดมครับลองดม
อันนี้
ใช่
คนตายเนี่ยเผาไปแล้ว แต่ว่า
กลิ่นสองข้างไม่เหมือนกันเลย
กินศพมากเลย ผมว่ามันเหม็นกว่าคนตายอีกนะ อันนี้เราอุ้ยข้างในบ้านครับ
ก็
มีเสียงน้ำไหลฮะ อาจจะเป็น
ยังมี
ในส่วนของมีวิญญาณอยู่
ก็เป็นได้
ก็เป็นได้
พ่อกู
พอมันอาบน้ำ <laughs> อ้าวเหี้ยแล้วก็ไม่บอก
เรา
คุณนำ
แล้วเราจะใช้ยังไงครับ
ครับ
เป็นบ้านแบบเตี้ยบันไดเตี้ยนะเรา
ครับบ้านนะเนี่ย
เพราะว่าเจ้าของบ้านสูงครับเราต้อง
อันนี้ ครับอันนี้ประวัติความเป็นมาผมจะเล่าคร่าวๆนะครับคือประวัติความเป็นมาเนี่ย
อ่า
สมัยก่อนเนี่ยเป็นบ้านครับ แต่สมัยนี้
ก็จะเป็นบ้านเหรอ
ก็ยังเป็นบ้านอยู่ครับมีประวัติคร่าวๆนะ บ้านเป็นอะไร
ผมว่าผมเห็นอะไรแบบแถวแถวห้องน้ำนะครับ
เห็นแวบๆแถวห้องน้ำ อันนี้คุณตุ้ยคุณเห็นนะ
น่าจะเป็น
คุณตุ้ย
ซากกบเอ้ย ซากศพ
คุณตุ้ยตาทิพย์คุณเห็นแล้ว
ผมเห็นครับ
เห็นผีนะครับ
เห็นกบครับ
เห็น ครับช่วงนี้ เราก็ได้ขึ้นแค่ชั้นละเราพักเบรกโฆษณาครับ
เราพัก เบรกก่อนนะโฆษณาก่อนครับ เจอกัน